ความรู้ทางด้านการเงินการลงทุนเป็นเรื่องสำคัญนะคะและเป็นเรื่องใกล้ตัวมาก ภาวะการลงทุนเนี่ยมันเปลี่ยนไปทุกวันและทุกชั่วโมงด้วยซ้ำนะคะ และเรายินดีที่จะเป็นผู้ดูแลเป้าหมายการลงทุนให้ลูกค้าในระยะยาวตั้งแต่รุ่นพ่อสู่รุ่นลูกต่อไปค่ะ กุลธิดา กุลวิบูลย์อนันต์ บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะคะ ปัจจุบันเป็นกรรมการบริหารนะคะ ดูแลส่วนงานบริหารสินทรัพย์หรือ Wealth Management นะคะ ดูแลพอร์ตลงทุนของลูกค้า ปัจจุบันมีลูกน้องในทีม แล้วก็ทีม อาร์ เอ็ม ที่มีประสบการณ์มีความรู้อยู่ แปดสิบ ท่านค่ะ Wealth Management คือบริการที่บริหารสินทรัพย์นะคะ แล้วก็เงินส่วนเกินของลูกค้า เรียกง่ายๆว่าเป็นการบริหารความมั่งคั่งนะคะ กรณีที่นักลงทุนนะคะ หรือผู้ประกอบการทำธุรกิจมาแล้วก็มีส่วนเกินของเงินสด แล้วก็อยากลงทุน ซึ่งหลักๆนะคะ Product ที่เรามีบริการนะคะ ก็จะเป็นครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในประเทศหรือต่างประเทศนะคะ จะเทรดหุ้นในประเทศก็ได้ ต่างประเทศก็ได้ ตลาดหลักๆที่ใช้ในการเทรดนะคะ จะมีอเมริกา ยุโรป ฮ่องกง จีน แล้วก็ในภูมิภาคอาเซียนรวมถึงญี่ปุ่นด้วยค่ะ ด้วยความที่เราเป็นบริษัทหลักทรัพย์สัญชาติไทยนะคะ จุดเด่นของเราเลยต้องบอกเลยว่าเราเข้าใจความต้องการของนักลงทุนไทยนะคะ เพราะว่าจริงๆหลักทรัพย์เอเชียพลัสเรียกได้ว่าเราเคียงคู่มากับนักลงทุนไทยมากว่า ห้าสิบ ปีแล้วนะคะ เราทำการวิจัยแล้วก็อยู่กับนักลงทุนมานาน คิดว่าเราน่าจะเป็นหลักทรัพย์นะคะ ที่สามารถตอบสนองทั้งความต้องการส่วนบุคคล แล้วก็สามารถนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายให้กับนักลงทุนไทยได้ การลงทุนแต่ละปีไม่เหมือนกันเลยค่ะ จริงๆเนี่ยทีมนักวิเคราะห์ของเรานะคะ ก็จะมีการติดตามสถานการณ์ แล้วก็ออกเป็นกลยุทธ์มาให้นักลงทุนอย่างต่อเนื่อง เราก็ดูตามสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ สมัยนี้ค่ะทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว ข่าวและภาวะการลงทุนเนี่ยมันเปลี่ยนไปทุกวันและทุกชั่วโมงด้วยซ้ำนะคะ ความท้าทายคือเราจะทำยังไงให้ก้าวผ่านความผันผวนหรือสถานการณ์หรือข่าวต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาเรื่อยๆในทุกนาที ทีมเวิร์กมีความสำคัญมากค่ะ แล้วก็โชคดีที่บริษัทเนี่ยเรามีไม่ว่าจะเป็นทีมวิจัย มีนักกลยุทธ์ แล้วก็มี อาร์ เอ็ม ที่มีประสบการณ์นะคะ เราก็จะช่วยกัน brainstorm ไม่ว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนไปอย่างไรเนี่ยเราพร้อมที่จะมีการเรียกประชุม แล้วก็ค่อนข้าง active ที่บริษัทนะคะเรามีบริการเทรดหุ้นต่างประเทศด้วยอย่างที่บอกนะคะ time zone ไม่ตรงกัน ดังนั้นความ active ความเป็นทีมเวิร์กเนี่ยเราพร้อมเสมอตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เป้าหมายระยะสั้นนะคะ เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการเพื่อตอบสนองลูกค้าอยู่เสมอนะคะ เป้าหมายระยะยาวเราก็อยากให้เราโตไปด้วยกันกับลูกค้านะคะ ลูกค้ามีความมั่งคั่ง เอเชียพลัส ก็สามารถดูแลลูกค้าได้ต่อเนื่อง และเรายินดีที่จะเป็นผู้ดูแลเป้าหมายการลงทุนให้ลูกค้าในระยะยาวตั้งแต่รุ่นพ่อสู่รุ่นลูกต่อไปค่ะ ที่หลักทรัพย์ เอเชียพลัส นะคะ เรามีการอบรมให้ความรู้ ทั้งลูกค้าแล้วก็ บุคคลที่ไม่ได้เป็นลูกค้าอยู่เสมอนะคะไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นองค์กรใหญ่ๆ หรือองค์กรเล็กก็จะเชิญเราไปให้ความรู้ เราก็จะมีความรู้ตั้งแต่ขั้น basic intermediate แล้วก็ advanced นะคะขึ้นอยู่กับว่ากลุ่มผู้ฟังอยากรู้ในเรื่องการบริหารพอร์ตลงทุนในเชิงลึก หรือว่าในเบื้องต้นเราเรามีจัดอยู่ประจำอยู่แล้วค่ะ นอกเหนือจากการอบรมให้ความรู้เนี่ยเรายังมีการทำเป็นคลิปเป็น YouTube ซึ่งสามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์ของ Asia Plus ค่ะ สไตล์การทำงานส่วนตัวนะคะก็ จริงๆเนี่ยจะให้ลูกน้องเอ่อทำงาน ไปด้วยตัวเองนะคะไม่ได้กดดันแต่ว่าเราจะเป็นคนคอยเป็นโค้ชให้นะคะจริงๆเป็นคนที่ค่อนข้างลง detail เหมือนกันเนื่องจากว่าถ้าเราลง detail เราจะรู้ปัญหาของลูกน้องรู้ปัญหาของลูกค้าเพื่อที่เราจะได้เข้าไปช่วยแก้ปัญหา แล้วก็นำเสนอผลิตภัณฑ์หรือคำแนะนำการลงทุนได้อย่างตรงจุดนะคะสำคัญคือต้องโฟกัสกับงานแล้วก็ติดตามสถานการณ์แล้วก็เรียนรู้ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆแล้วก็ต้องลงรายละเอียดค่ะ ทุกวันนี้ค่ะความรู้ทางด้านการเงินการลงทุนเป็นเรื่องสำคัญนะคะและเป็นเรื่องใกล้ตัวมากจริงๆเนี่ยต่อให้เราไม่ได้อยู่ในสายงานเรื่องลงทุนนะคะเราก็สามารถติดตามข่าวลงทุนแล้วก็เริ่มสะสมความมั่งคั่งเริ่มออมได้จริงๆทางรัฐบาลกลต.แล้วก็บริษัทหลักทรัพย์เราก็ช่วยกันผลักดันนะคะให้ทุกคนรู้จักการออมการลงทุนอยากจะช่วยผลักดันนะคะไม่ว่าจะเป็นบริษัทขนาดเล็กขนาดใหญ่ กระตุ้นแล้วก็ปลูกฝังวินัยการออมการลงทุนให้กับพนักงานแล้วก็บุคคลทั่วไปค่ะ